อ๋อ เข้าใจว่าเด็กฝึกสรุปไม่ใช่ คือรวมทุกคนในค่าย
เออ
งี้แหม พี่ซ
ผ่านหลายคนเพื่อมาแท็กคนเดียว
ี สวัสดีปี นี้แหละ
คลิปที่แล้วก็เล่นแบบเนี้ย
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
เลิกนะคะ เลิกได้เลิก
โอ
เลิ้กได้เลิกมุกเก่ามุกซ้ำสวัสดี
เลิกไม่ได้หรอกเพราะว่าคิดไม่ออก
สวัสดีปี
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิ๊กกับมิ้น
ช่วง Take a Break กับ Reaction Video มาเป็นตอนๆใช่
มาเนี่ยตอนอันนั้นปลาร้า
แต่วันนี้แบบจะเรียกว่าเป็นไม่ใช่บอยแบนด์ไม่ใช่เกิร์ลกรุ๊ปแต่ว่าเป็นแบบรวมพล ใช่ปะชื่อเพลงว่ารักเธอเต็มฟีด
ของ DMD Boy ก็คือเป็นแก๊ง
ใช่ เราเห็นจากแบบหน้าปกว่าคนเยอะมาก
แก๊งเด็กหนุ่มของค่าย DMD นั่นเอง
แอบตกใจว่าอุ้ยเขามีเด็กเยอะขนาดนี้
โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้การการเสียเวลาเฮ้เวลา เฮ้แป๊กเนาะ
เฮ้ แป๊กอยู่
<laughs> แป๊กมันตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
ไป
อ่ะ ก็คือเอาชื่อค่ายมาอยู่ในอันนี้ใช่ไหม
อ๋อดูมันดิ แต่ชอบท่อนเปิดนะ
จริง
อืม อุ้ยชุดสวย
อุ๊ยสีสวยเหมือนแบ่งกีฬาสีเลย อ๋อ ไม่ใช่เด็กฝึกมีรวม
อ๋อรวมเขารวมเด็กในค่ายหรือเปล่า
รวมทุกคนในค่ายอย่างนี้หรือเปล่า
ดูนิว โอ้
ว้าว อ๋อ เข้าใจว่าเด็กฝึกสรุปไม่ใช่ คือรวมทุกคนในค่าย
เออ
งี้ โอ้ยในค่ายเออ
อุ้ย คนเมื่อกี้ใครอ่ะ
แล้วนูนิวอ่ะ
แล้วดูนิวได้สีชมพู
เออ
แต่แต่ แต่เราเป็นลัทธิเฮียนิว อุ้ยเด็กเขาน่ารักหมดเลยนะ
จริง คนนี้ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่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 
คือ
ไม่น่ารักว่ะ
คนในค่ายแบบในสังกัดเยอะนะเนี่ย
อืม เยอะมากเลยอ่ะ
แหม พี่ซ
ผ่านหลายคนเพื่อมาแท็กคนเดียว
ี ทักทำไม
อ้าว เฮียแม็กปะ อุ้ยน่ารักจัง ทองลม เอ้ยมีท่า
เออเจ๋งนะ
เออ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 
ติดหูนะเนี่ยเพลงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ฉันชอบท่อนฮุกอ่ะ
เออ เออ
อ๋อ
เออมันเหมาะเป็นเพลงรวมจริงๆมันมีความแบบ
จริงจริง
น่ารัก อุ้ยหล่ออะ ใครวะ
แล้วแบบโอ้ อันนี้คือ
อุ้ยแล้ว costume ก็ดี
ทั้งค่าย
อืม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 
แบบแก๊งผู้ชายทั้งค่ายดูมันดีใช่ป่ะ
อืม
แล้วร้องเพลงได้ทุกคนร้องแรปได้ทุกคนร้องได้แรปได้
คือเขาเป็นค่ายชายล้วนเงี้ยเหรอ
เอออันเนี้ยไม่ไม่แน่ใจ แต่ว่าเท่าที่เคยเห็นยังไม่ยังไม่เคยเห็นผู้หญิงป่ะ
อืมเฮ้ยซีนนี้น่ารักซีนรวมอ่ะมันมีความแบบคิดถึงกามิอ่ะเออ
เท่าที่เคยเห็นนะ จริงจริง กามิกาเซ่
กีฬาสีจริงแหละ จัดกีฬาสีได้เด็กขนาดนี้
<laughs> เออจริง
เฮ้ยเด็กแบบ เฮ้ยเด็กเขาเยอะมาก
คือ
เด็กเขาเยอะมาก เอ้ยซีนนี้ดีซีนนี้สวยเลย
อันนี้คือแบบว่าใคร แบบเป็นคู่คู่ใช่ป่ะ
ยึบ
<laughs> เอ็นดูซนนะ
สสีเหลืองเหมือนเป็นเด็กแสบนะ
จริง แต่ก็แสบหมดนะ
เออก็ดูแสบหมดอะ อุ้ย เออน่ารักรวมกันแล้วน่ารักนะ
จริง
อุ้ยอยากกดเฟรมลงหน่อย อยากกดเฟรมลงอีกนิดนึงเมื่อกี้
แบบมุมกล้องใช่ไหมอยากให้แบบอีกนิดนึงเอา
อืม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 
ลดนะ
เออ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 
แบบมันเป็น
ฉันชอบท่อนแบบตื้อดื้อตื้อไม่ไหวใครมาเออชอบ ชอบลายประสานตรงนี้
ฉันน่ะชอบเนื้อรู้สึกว่าแบบเป็นแบบของดูมันดิบอยอะแล้วก็ใช้คำว่าดูมันดิเล่นมาในเนื้อเพลง
เนื้อน่ารัก เออเออเออ เออ เออเออสอดแทรกสอดแทรกความเป็นแบบชื่อชื่อในนั้น
เออเนื้อน่ะน่ารักใช่ เป็นเพลงที่แบบฟังฟังได้เรื่อยๆ
เออ
มันแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเพลงที่ไทยคนไทยอ่ะคนไทยชอบเพลงแนวเนี้ย
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแต่ว่าแบบแอบเซอร์ไพรส์เพราะว่าไม่แบบว่าไม่ไม่ได้ตามข่าวสารแบบค่ายนี้เรารู้สึกว่าหูเด็กเยอะเราเด็กน่าสนใจหลาย
ใช่ เออตอนแรกเรายังนึกว่าเทนนี่เลยแต่เราก็แบบว่าอ้าวไม่ใช่เซอร์ไพรส์
เออ พอเห็นหนูนิวเอาไม่ใช่เทนนี่แล้วล่ะเอออันนี้เขาประสบการณ์เยอะ
เออตอนแรก ก็คือดูมันดิบอยแปลว่าดูมันดิบอยจริงๆเออ
เออว่ะอ๋อ บอยอืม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 
ดูมันดิบอยเราอะคิดเยอะไง
อุ้ยเขาทำเพลงออกมาได้ดีนะเขาทำเพลงออกมาได้ดีนะ
เราเรา เราคิดไปว่าแบบหมายถึงว่า gen next generation
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออดูมันดิ next gen
อุ้ยแต่แบบว่าเออ เอ็ม วี น่ารัก
จริงจริงจริง
เออรู้สึกแบบอุ้ยอยากเห็น feel กีฬาสีจริงๆเหมือนกันนะแบบว่าเด็กมันเยอะแล้วมันดูแสบๆนะอาจจะสนุกเออมันน่าจะสนุก
มีแล้วเปล่า
เอออาจจะมีแต่เราไม่รู้
อ่ะวันนี้ก็หนึ่งเพลงถ้วนวันนี้โอ้นานๆทีช่วงหลังมันนานๆทีจะได้ทำแบบหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงด้วย ใช่ใช่ใช่
หนึ่งเพลงหนึ่งคลิปโอเคยังไงก็ฝากแก๊งดูมันดิบอยเอาไว้ด้วย
กดไลค์กดแชร์เออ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 
ต้องไปหานะ ว่า
เด็กหนุ่มนักกีฬาสีเหลือง
ยังไงยังไงซิอะไรยังไงซิใครซิ
เด็กหนุ่มนักกีฬาสีเหลืองคนนั้น
เออว่าแบบอู้ดูมันดิเยอะขนาดนี้
อ่ะ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจิ๊บกับมิ้นเอาไว้ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
จิมิน อ่า